ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์อยากเทรดแล้วกำไรต้องมาฟังคลิปนี้กันครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ตลอด 13 ปีของผม ไม่ว่าจะกำไรวันละหลายแสนขาดทุนเกือบ 10 ล้านใน 1 อาทิตย์ ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปัจจุบันใน 3 นาที ไม่ว่าคุณจะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่หรือมือเก่าคุณสามารถกดติดตามและกดเซฟไว้ได้ครับ ชีวิตในการเป็นเทรดเดอร์ของผมมันถูกแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ก็คือช่วงฟ้าหลังฝน กับช่วง 6 ปีแห่งความว่างเปล่า จุดเริ่มต้นผมก็เหมือนเพื่อนๆทุกคนแหละครับ ตั้งเป้าว่าอยากรวย เราก็เดินเข้าไปร้านหนังสือไปสัมมนาฟรีในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ไปฝึกเทรด demo พอเริ่มมั่นใจก็เลยใช้เงิน 100,000 ซื้อหุ้น 2 ตัวแรกในชีวิต ซึ่ง 3 เดือนผ่านไปขาดทุนยับ แล้วก็เข้ามาเทรดในตลาดฟิวเจอร์ของไทยขาดทุนบ้างกำไรบ้างสลับกันไป แล้วก็เสียตังค์300,000ไปเรียนเทรดออปชั่นของอเมริกา และปีนี้ก็หมดตังค์ไปกับคอร์สห่วยๆ พอมาปีนี้ผมก็ได้รู้จักกับ Forex บินไปเรียนเทรดที่จังหวัดแพร่ และนี่คือครั้งแรกที่ทำให้ผมได้รู้จักกับบอทเทรด EA ในระหว่างนั้นตอนกลางคืนผมก็เทรดตลาดหุ้นอเมริกา และกลางวันก็เทรดตลาดฟิวเจอร์ของไทย พอมาปีนี้ชีวิตดีเข้ามหาลัยเทรดได้กำไรร่ำรวย จากนั้นก็มีแข่งเทรดของมัดเล่กรุ๊ปแล้วก็ชนะได้เข้าไปอยู่ในทีมของมัดเล่กรุ๊ปและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้ผมได้รู้จักกับพี่ปลาหมึกกับพี่ตาลได้เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการเทรดเต็มไปหมด 2014 คือปีที่ดีที่สุดในชีวิตของผมในช่วง 6 ปีแห่งความว่างเปล่า ในปีนี้เนี่ยหาเงินจากการเทรดในวันละแสน2แสนบางวัน 3 4 5 แสนนี่เรื่องปกติมาก บางที 2 อาทิตย์ขาดทุน 6 แสนก็มี ปีนี้คือปีที่แย่ที่สุดในชีวิตของผม วันที่ 21 มกราคมปี 2015 เนี่ยผมเสียเงินไปเกือบ 10 ล้านใน 1 อาทิตย์ ผมถือ short position ตัว SET 50 เอาไว้เยอะมากแล้วตลาดมันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นแบบขึ้นไม่หยุดอะแล้วผมก็overtrade ด้วยโดน margin call แล้วก็เลิกกับแฟน ชีวิตมันจะมีอะไรห่วยไปกว่านี้ ใครเคยเจออะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อย นี่แหละทำไมผมถึงเรียกว่า 6 ปีแห่งความว่างเปล่า เพราะความพยายามของผมทั้ง 6 ปีอะมันหมดไปภายในวันเดียว ฟ้าหลังฝนมันสดใสเสมอ เทรดเดอร์ทุกคนนะจำไว้เลยนะ ต่อให้ใจคุณอยากสู้แค่ไหน ถ้าคุณไม่มีเงินอะมันสู้ต่อไปไม่ได้ มันเหมือนทหารที่มีปืนแต่ไม่มีกระสุนนะดังนั้นต้องไปกลับไปทำงานประจำหาเงินใหม่ ตอนไปทำงานประจำก็ได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วย ตอนนั้นก็มีแข่งเทรดจะเอาเงินรางวัลของซาซอกแบงก์สิงคโปร์เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายจากทั่วโลกนะ ปีนี้ก็ไปเรียนต่อปโทแล้วก็ทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ผันตัวเองจากการเป็นเทรดเดอร์ที่นั่งเทรดเฉยๆเนี่ยมาเป็นสาย quantitative แล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็ทำ thesis เรื่องเกี่ยวกับการใช้ AI อ่ะมาแทนเทรดเดอร์สถาบัน และ thesis อันนี้ก็คือต้นแบบของ Realman Bot ที่ผมใช้เทรดให้ทุกคนดูอยู่ ปีนี้ก็ลาออกจากปโท 2019 ความมั่นใจเริ่มกลับมา ออกจากงานประจำมาเทรดเลี้ยงชีพ แล้วก็เริ่มเข้าวงการคริปโต โควิด -19 คือจุดเริ่มต้นของแก๊ง Realman Trader เพราะปีนี้ผมเริ่มทำบอทเทรดคริปโตฟิวเจอร์ที่เชื่อมกับ Binance ให้เพื่อนๆ และคนรู้จักใช้กัน โดยเขาจ่ายค่าเช่า และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของผมตลอด 13 ปี 2 ปีหลังเนี่ยผมไม่ได้มานั่งเทรดเองแล้ว ผมใช้สมองและประสบการณ์ของผมอะเอาไปอยู่ใน Realman Bot และให้มันเทรดให้บอทผมอาจจะไม่ได้เข้าเทรดทุกวัน อาจจะไม่ได้บวกทุกวัน บางวันก็ขาดทุน แต่ผมยังไม่เคยลบเลยสักปีตั้งแต่ใช้มา ทุกวันนี้ผมยังห่างไกลกับความสำเร็จมาก แต่ผมไม่กากเหมือนตอนปี 2015 แล้วแน่นอน และผมก็พร้อมจะวิ่งไปกับทุกๆ คน การเทรดมันคือการวิ่งมาราธอนครับ วิ่งไปด้วยกัน